สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ
ย่าหยิบมะนาว
ช่องย่าค่ะ
ย่า
ข้าวมะนาว
มะนาวนั่นน่ะ
มะนาววะ
นั่นน่ะ
จะได้จ้า
ทำงานนะคะด้านหน้าล้างไม้ล้างมือมา
เอาสักหน่อยหน่อย
ให้เขาให้
ข้าวไปรู้สองหน่อย
สอง
ไอ้เครื่องนึงเขาจะตัดเครื่องนึงกัน
ควรนะคะ
ขางนี่ขางนี่ตัดขางนี่พวกไอ้ตัด งวดนี้แหละจ่ายเลย คนไม่มีค่า
โอ้แค่ได้กลิ่นพริกป่นก็รู้แล้วว่าอร่อย อืม กลิ่นมันออกมาแล้วนะ
อย่าทำให้เสียชื่อนะลูกนะเพราะแม่ย่องเลยว่าลูกทำอร่อย
วันนั้นเราก็ตั้งใจนะ
อย่างวะ
อ่ะไม่ดาทำไมไปอย่างนั้น
น้ำน้ำตาลน้ำเออเพราะอันนั้นมีแม่น
ผงนัวปะ
ผงนัว
นี่ผมไปซื้อของ
ครับเต็นท์เลยจะกลางไม่ได้ ครับ
ครับ
แล้วแต่แล้วแต่เขาแล้วแต่ทีมที่
ช่างเขากว่าจะเอียงเอา
เขาจะมาผูกผ้านะ ครับคือแล้วแต่ทีมงานเขาเลยเพราะว่าแจ้ง
ไปป้า
เดี๋ยวผมสะดวกผู้ใหญ่ถาม
มันมีน้ำซุปเนาะ
เอาอันนี้น้ำนี่
น้ำต้มบ่
เออน้ำต้ม
ก็ได้
ได้บ่
เดี๋ยวเข้ามาใส่
ใส่เลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่าเราไปอุ่นก่อน
เดี๋ยวผมใส่
เอาสีเหลืองกับสีขาว ก็อ่าเพราะเราจะเตรียมไป นั่งร้านอะไรให้เขาไง
ซิมสะก้อนซิมสะก้อนซิมสะก้อนเด้อซิมสะก้อน
จนชาย
เพราะว่าอันกับผสมแล้วมันอันนั้นแล้วนะฮะ
ให้มันให้มันสวยงาม
มันสุกอยู่บ่ดมมือเด้อ
มาจะได้สวยงาม ก็
นี่นี่ดูลูกนี้
ก็เทด้านหน้าศาลาอย่าเพิ่งขัด
ถ้าถ้ามันไม่หอมไม่ต้องไม่ต้องโปะถ้ามันหอมมันสุกแล้วค่อยเอา
นานแล้วลูกนี้มันออกมานานแล้ว
ลูกนี้ก็ยังแข็งอยู่
เออมันแข็งอยู่
ใครอยู่ข้างบ้าน
ถ้ามันหอมมันสุกก็แกะได้แต่อันนั้นน่ะมาเออเอาไปให้เขากินโลดไปจ้าไปหั่นน่ะป้าดาเพื่อเยอะเลยกิน
ผัดหน้าปูนไง
ทำเลย
เขา
เดี๋ยวก็จะเอานี่ให้เอ็ดอุ่นน้ำน้ำมือเนาะ ใช่ไหม
ไม่ต้องอุ่นก็ได้ทำต้มน้ำต้ม
เออน้ำต้มแล้วต้มเรียบร้อยแล้ว อืมไปไว้เลย ถ้าใครอยากก็ปาดกินเอามีดไปไว้พร้อม
กินกระบอกดี เขาว่าไงแต่ที่แคลแฮนที่ตัวนี้
เอามีดไปไว้แล้วก็เพื่อเยอะกับปาดกินล่ะคุณทราย
ว่ากระบอกตัว
โอ้
เย็นตัว
ใส่ผู้เฒ่าป้านั่นบ่
ไว้ เฮ็ดก็เฮ็ดนะจะจมนะ
โอ้
นักเลงเดี๋ยววะ นักเลงเหรอวะ
นักเลงแท้
พวกคอยแกล้งเทวดานะ จะต้องเฮ็ดไว้นะ
อันนี้ก็แกล้งสวนะ
ส่องเบิ่งพ่อใหญ่เสือสมแนวนั่นไปทางไหนล่ะบุครับย่างไปอีกแล้ว
เคยเห็นดูหนังไหมเทวดาตกสวรรค์
ลงไลฟ์แล้วครับต้องลงลงไลฟ์แล้วครับ
ใส่น้ำต้ม
ข่อยแกล้งเทวดานะเจ้ายานะอย่า
อันนี้แกล้งอันอันนี้แกล้ง อันนี้คือแก๊งสวนะ
เบี้ยยังชีไปข่อยบ่เจ้าจะมาแกล้งสวนี่
เพราะมันเกิดก่อนเกิดโดนนะ
ไอ้ไอ้ข่อยว่าสิซื้อสติ๊กเกอร์ให้เจ้าแต่เงินใน wallet บ่พอแน่ว่าซั่นว่าจักสิบบาทสิส่งให้
ผู้ใดวะ
อันเอาบ่ของสี่ซะไปอยู่ใน wallet จะมีเท่าไหร่จะโอนมาให้ข่อยซะไป แต่มันลำบากขนาดนั้น อันมันเหลือเท่าไหร่ใน wallet จะจะโอนมาให้ข่อยซะ เอามาเติม wallet ข่อยก็ได้มา
มันนี่เพจว่ามือมันคือแดง
มันแล้วซะ
มีดนะยาย
เดี๋ยว
ไม่เห็นมีด
อย่าขึ้นเสียงกับคนแก่นะ
อืมนี่เสียบมันเดี๋ยว
เสีย
มันได้แล้วข่อยบ่เถียงเอาเงินสวเอาเงินเบี้ยยังชีพเล่าอ่ะ บ่เถียงได้จังได
เถียงเถียงกับบ่มีแล้วเอาไว้ซื้อซื้อหมากซื้อผู้
มาซื้อเลขไรก็หันคือบ่ว่าเสียดาย
ว่าอะไรชื่อจักเทีย
ก็คือว่ามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทางกับข่อยนี่ ผู้ละเครื่องก็ได้
บ่เอาอีอยู่บ่ซื้อหมอคือกันว่ามันละมีพอได้นี่
กัดหน้าคนดีไหมคะที่คิด ข่อยตั้งใจ
เมื่อ กันว่าหอมมีพอ
เดี๋ยวแต่เจ้า
เนาะ
ถึงสวในนาแล้ว
หอมหอมต้องใส่
ตอนนี้ล่ามมาขอสวในหน้าเลยปกติสวได้ในช่องเลย
นะคะ
หรือมาเถียงเอาไปขอเงินสวในหน้าพุ่น
เก่งทุกอย่างเลยนะบ่าวมืด
เบิ่งสีรถ
เบิ่งสีโลดนั่นว่า
ดูสีน่ารับประทานมากเลยนะ
โอ้ยบาดาบอกว่าสีหน้ารับประทาน
เฮ็ดเพชรไรมึงจะได้ดูดให้ย่าอาชีกินได้หัน กินเพชรบ่ได้แล้วดูดเลยได้ค่ะ
บ่กิน
โอ้โห มืดเอ้ย
แต่ยังว่าลูกเอ้ย
เพชรมันจะได้ดูดให้ย่าอาชีกินได้แต่คนกินเพชรบ่ได้ได้มันเฒ่าแล้ว
พริกบ่ พริกมันบ่เผ็ดมันแดงซื่อๆนี่ดิ
เอาซิมเบิ่ง
มันแดงซื่อ
โอ้ยขนาดนี้สิได้ดูดให้ย่าอาชีกินแล้ว ว่าไหวเบื่อเลย
บ้าบ้า
ครึ่งมันนี่ดูได้ย่าอาชีกินเลยมันจะกินน้ำเด้
บาบาปกันนะสู
เบาแปรเบาว่าซั่นนะ
เออ บาบาปกันว่าเขาได้ดูด
คือถั่วข้อแข็งเลยเนาะเอฟซีเนาะ
เห็นเด็กน้อยนะ
ถั่วข้อแข็งอันคือพ่อจำได้หน่อยๆนะ
เออ
แต่มะม่วงเป็นเพชรอันนั้นพ่อดูให้กินนะนะ
แม่ดูได้กินนะบ่
แม่ดูให้กินนะนะอียังไม่เป็นแม่ดูให้ก้อนอ่ะนะบัดนี้เมื่อไม่เห็นเพชรกันดีดูให้ยาอาชีตัวนี้
พริกมันแดงซื่อๆนี่ดิ
อ่ะมาลูกเอ้ยกินบัดนี้
เอฟซีบอกว่าชิดโมโหหิวรีบมากินเลยนี่เสร็จแล้ว
พอกินน้ำจะอิ่มมาแห้ง ข่อยตานั้นได้กินไร สามทุ่มไม่ได้กินแล้วครับผมสามทุ่มไม่ได้กินแล้ว
ใจเย็นๆลูกเอ้ย กำลังจะทำให้
ไม่ได้กินแล้วครับทานลงไรนี่ก็ติบ่ได้กินแล้ว
ไปใส่แล้วเพราะอันลูกไปซื้อเลยแล้วบัดนี้
จัก
อ่าแก้คืน แก้คืนเมื่อคืนนี่กินต้มปลาเนี่ย
ของทิมสั่งกับมาทิมสั่งเลยแม่
โฟแม่น
ทีมจ้างไปแม่
โฟแม่นไหม
ใช่
ยาที่เอาน้ำบัวเย็นมันจะขวด
มันมันมันน่ะมันไม่หมูกินแน่นะ
เอาเอาเอาก้อนเข้ามาให้ค่อยหน่อยเฮ้ยเพื่อน
คอยด้วยทานมาเลย
กับเข่าย่างดีพี่น้องเข่าเย็นเฉย
จังหวะ
นึ่งตั้งแต่มือป้าแตนมากมากเอานึ่งข้าวแล้วก็เลยนึ่งเลย ก็เลยไม่ได้นึ่งต่อ
ไปการเนี่ย แก้ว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 
แก้วไม่ตามอันนี้เขาฟัก แก้วตัวนี้
ไปลุงพันธุ์ไม่กินปะ
อยู่หลังได้เดียวแล้ว
ไปลุงพันธุ์ไม่ยังไปกินเลย
นี่ยังน้ำ
เอาไปเขานั่งกินนะ
บ่ จุ่มไปนี่แล้วแต่ว่าจุ่มเดี๋ยวต้องมาจุ่มกัน
เอาไปพวกกิน
เอาน้ำเย็นมาเลยเอาน้ำมาเย็น
ของตาแล้วนี่เหรอ เจ้าเอาไปเบิด
เอ
มามามาพวกมา
อ ไปหู้แล้วไปหู้แล้ว
มันมูซินั่นนี่
อันนั้นนะพักขยานะค่อยน่ะนะ
อันเดียว
เอามาแล้ว
นะ เดี๋ยว
นานๆได้กินข้าวกับพี่พีนะฮะมาเด้อ
รู้สึกว่าจะกินสองวันแล้วนะชิดอ่ะ
คนทางนี้สะดุ้งตามไปด้วยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินหมูห้าชิ้นแล้วกัน
แต่ก่อนก็ทำงานไงแต่ก่อนไม่ทำงานไม่ได้กินข้าวเย็น เราไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยก็เลย
มาแล้วท้องดำเด้อ พี่โพดเด้พี่โพดอ่ะ เฮ้ย กินข้าวเด้อเออ
ไม่ต้องบังกันนะ
มาครับน้องท่านไป มากินบ้านเดียวเลย บ่ซื้อไหนมากินบ้านเดียวเลย จะให้จะบ่มีกินให้เลย มาเสือ
ป้าเด้
มาเอื้อนหรอก
การก็ได้ครับ
อันเอาเสื้อทั้งเดียวก็ครับ
เราจะต้องการนี่ก็ได้
อาซิ
วงก็ได้
พักขยากับผมมีแกงน้ำมันผมมีสูตรน้ำมันกับเก็บเนาะเจ้าเนาะ
เก็บเลยมันยากเลยลุง
เก็บอีกแม่มะเขือน่ะแย่เอา
เอาไปก่อน
เออเมื่อเช้าก็ยัง
กับ
เก็บเก็บมาอ้อมเสื้อนะ
จ้าเดี๋ยวครับ
แกงมาแกงมา
เอามาแม่เสือมาแม่ประดับ
อุ้ยจะเฝ้ากินข่อยแล้วอิ่มจะเฝ้ากินพักกันยืนยกกันละ เอ้ยนั่งดูแต่
สองนาทีเสร็จแล้ว
พริกโดดจะบอกเอ้ยพี่น้อง บ่ลูกเอายี่บ่พริก
โอ้ ได้หนังติ๊กเจ้าเลยนะหนังติ๊กอ่ะ
เอ้ยเหรอ
เราหนังติ๊กแล้วก็ยิงเรานี่ มันลีลาเนี่ยเนี่ย
เออยิ่งนี่เหรอ
อันนี้อันนี้เป็นแนวนอนแบบคือตรงทีคือไปแนวขวาง
ตั้งนานแล้วไม่ยอมไปนั่งเลย
เปลี่ยนแปลงนานแล้ว
มันเป็นแนวตั้ง ไม่